แก้มบุ๋มไม่อยู่เฉยค่ะ ออกมาโต้กับชาวเน็ตที่เข้ามาแซะแฟนหนุ่มเรื่องสรรพากรค่ะ เผยปีที่แล้วจ่ายไป 1,500 ล้านบาทค่ะ
สร้างความฮือฮาได้ไม่น้อยเลยค่ะ หลังจากที่ดาราสาวแก้มบุ๋มปิยดาค่ะ ได้ทำคอนเทนต์ลง YouTube พาไปดูรถสุดหรูสุดหวงที่บ้านแฟนหนุ่มค่ะ อย่างคุณพีทกันตพรค่ะทายาทเครือของโรงพยาบาลดัง ซึ่งรวมแล้ว 2 คันมูลค่าเกือบ 50 ล้านบาท จนหลายคนอดอิจฉาตาร้อนกันไม่ไหวค่ะ ทั้งนี้เมื่อย้อนไปดูคอมเมนต์ของคลิปดังกล่าวค่ะ นอกจากจะมีแฟนๆที่เข้ามาชื่นชมความเลิศความรวยแล้วเนี่ย ชมความสวยของรถพร้อมทั้งชมความน่ารักของแก้มบุ๋มปิยดากับแฟนหนุ่มแล้ว ก็ไม่วายจะเจอคอมเมนต์ที่เข้ามาแขวะกันเลยค่ะ โดยมีคอมเมนต์หนึ่งค่ะเขาพิมพ์มาบอกว่าสรรพากรเข้าแล้วจะร้องค่ะ งานนี้ค่ะสาวแก้มบุ๋มไม่รอช้าปักหมุดคอมเมนต์ดังกล่าวค่ะ และยังเข้าไปตอบแบบชัดๆเคลียร์ๆเลยค่ะว่า ไม่ร้องนะ เพราะเขาจ่ายครบถูกต้อง บริษัทเขาเป็นมหาชนไม่น่าจะต้องมากลัวอะไรนะคะ เสียภาษีไม่ใช่แค่หลักล้าน แต่เป็นหลัก10 ล้านค่ะ อีอีขอบคุณที่เป็นห่วงพี่พีทนะคะ ก่อนจะมาตอบต่อค่ะว่าไม่ขอแก้ใหม่ค่ะ ไปถามพี่พีทมาภาษีปีที่แล้วบ้านพี่พีทจ่ายไป 1,500 ล้านค่ะ ปีนี้จ่ายไปครึ่งปีแล้ว 830 ล้าน อันนี้คือภาษีครับที่จ่ายไปแห่ๆคูๆค่ะ งานนี้ค่ะหนุ่มพีทค่ะ แฟนหนุ่มของแก้มบุ๋มก็เข้ามาตอบคอมเมนต์ทันทีว่าขอบคุณที่เป็นห่วงครับ เรียกได้ว่าเป็นการฟาดของคนที่เข้ามาคอมเมนต์แขวะได้แบบประจันหน้าเลยทีเดียวค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นการตอบกับชาวเน็ตที่ถูกใจหลายคนมากๆค่ะสำหรับการฟาดกลับของสาวแก้มบุ๋มนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าเวลาจะไปคอมเมนต์ใครเนี่ยต้องเช็ครายละเอียดก่อนดีๆก่อนจะคอมเมนต์นะคะ แล้วถ้ามีเรื่องราวออกมาอัปเดตอีกทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ